เอาละครับท่านผู้ชมครับบางครั้งบางคราวนี่อ่านกันทุกวันมีกันทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาบ้ายาเสพติดเนี่ยครับก็เลยทำให้เหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นและก็มีการปฏิบัติการนะครับของตำรวจภูธรภาค 3 ครับไปดูกันครับกับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยผู้ว่าของศรีสะเกษนะครับร่วมกันแถลงผลการจับกุม2เครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่และก็ยึดทรัพย์กว่า8 ล้านบาทครับกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยทางด้านพลตำรวจโทถากูลณทีศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยนาย อนุพงศ์สุขสมนิตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและก็รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดตามยุทธการนะครับ238พิทักษ์นครลำดวนและก็นะครับพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาค 3 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ได้ทำการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 2 เครือข่ายนะครับโดยการจับกุมนะครับผู้ต้องหาได้นะในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้จำนวนทั้งหมด 12 รายนะครับของกลางเนี่ยเป็นยาบ้าจำนวนทั้งหมด 232,724 เม็ดและยังมีอาวุธปืนสั้นนะครับขนาด 9 มม 1 กระบอกกระสุนปืน 15 นัดและก็ปืนพกสั้นขนาด .380 จำนวน 1 กระบอกกระสุนปืน 6 นัดและทำการตรวจยึดทรัพย์นะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบตามพรบแล้วก็ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 รวมนะครับรายการที่จับมานะจำนวนทั้งหมด 20 รายการด้วยกันได้แก่รถยนต์ 8 คันรถจักรยานยนต์ 1 คันและก็หัวพันจำนวน 5 ตัวบ้านพร้อมที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างและก็อื่นๆนะครับ มูลค่าทั้งหมดนะครับนี่รับกันคร่าวๆประมาณสัก8,500,000 บาทนะครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าผลจากการปราบปรามยาเสพติดตามยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวนหรือว่ายุทธการนะครับพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาค 3 ในห้วงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 เนี่ยสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับทั้งสิ้นเนี่ย331 รายผู้ต้องหา 139 คน และก็ของกลางก็คือยาบ้าจำนวนนะครับ 58,738 เม็ดและยังมียาไอซ์ 3.66 กรัม พร้อมกับยึดอายัดทรัพย์สินนะครับมูลค่ารวมๆแล้วประมาณสัก 11,354,590 บาทนะครับนี่ก็คือผลงานและการปฏิบัติงานที่นะครับของตำรวจภูธรภาค 3 ในยุทธวิธีนะครับยุทธการเนี่ย238นะครับพิทักษ์นครลำดวนหรือว่าพิฆาตทรชนคนค้ายานะครับอีสานใต้นั่นเองนะครับ และก็ในนี่ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นะครับก็ยังได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยได้มีการกำชับนะครับสั่งการกำชับให้มีมาตรการในการป้องกันและก็ปราบปรามแล้วก็สืบสวนนะครับในการจับกุมยาเสพติดทุกพื้นที่เนี่ยให้หมดไปทั้งมีการมาตรการในการสกัดกั้นนะครับยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านและมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและก็มีการค้นหานะครับเขาเรียกว่าในการสืบสวนสอบสวนและก็การหาข่าวด้วยแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับหากท่านใดเนี่ยมีเบาะแสหรือข้อมูลเกี่ยวกับนะครับผู้ที่เกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ค้านะครับท่านสามารถโทรมาได้ที่สายตรงยาเสพติดนะครับหรือสายด่วนเนี่ยหมายเลขนะครับจำให้ดีๆครับ1599 และก็สายด่วน191นะครับแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะครับของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษครับสายด่วนนะครับ1567นะครับได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับเพื่อดำเนินการปราบปรามแล้วก็จับกลุ่มดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดและก็ลดปัญหายาเสพติดและก็ปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะมีการเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
นะครับในทุกพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 3 นะครับก็ได้มีสั่งการกำชับให้พื้นที่ได้มีมาตรการในการป้องกันปราบปรามนะครับโดย สืบสวนจับกุมยาเสพติดในทุกพื้นที่นะครับให้หมดไปนะครับทั้งในมาตรการสกัดกั้นนะครับยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ในพื้นที่ตอนในนะครับก็จะมีทั้งมาตรการสืบสวนการตั้งจุดตรวจค้นการสืบสวนหาข่าวนะครับอย่างเช่นในส่วนของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ มีการจับกุมยาเสพติดเครือข่ายรายใหญ่ได้2เครือข่ายนะครับโดยสามารถจับกุมยาเสพติดนะครับได้ผู้ต้องหาทั้งสิ้น12คนนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ของกลางได้จำนวนทั้งสิ้น 8,500,000 บาทนะครับ แล้วก็จับกุมยาบ้านะครับได้ทั้งสิ้น 232,000 เมตรเศษนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการในการ จับกุมและก็ปราบปรามยาเสพติดของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับส่วนที่กำลังนะครับร่วมกับชุด238พิทักษ์นครลำดวนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทั้ง ฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะครับเจ้าที่สาธารณสุขนะครับแล้วก็เจ้าที่ปปส.นะครับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานดีเด่นนะครับที่